สกุลสถุนหรือมึงอะไรอะ
สกุลนึง นี่เรียกเสียงแบบบอกว่า กูนี่ มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าคนต่ำต้อยเยี่ยงมึง
บอกเขาไปเลย
ไม่จำเป็นต้องฆ่าคนอย่างกู
เออ
มึงมียศ
แน่นอน
เป็นอะไร
กูนี่
ไปไหนไปไหน องครักษ์
กูนี่เป็นองครักษ์
องครักษ์ของใครวะ
ของใครวะ
เทพราช
เทพราชสิวะ
เทพราช
เออ
มึงเข้ามาที่นี่มาหาใคร
หาเทพราชไง
เป็นองครักษ์เทพราช
ถูกต้อง
แล้วจะมาหาเทพราชมึงต้องรู้จักเขาดี
โอ้ยสนิทกัน
คุยไปเลย
เทพราชนี่เพื่อนกูสมัยเรียนอยู่อนุบาลปากน้ำโจโล
โจโล
โจโลไอ้บ้าคนแถวนี้เขาเรียกกันอย่างนี้โจโล มึงอย่ามาเถียงกู
กู พูดผิดไปหลายรอบแล้ว
โจโลกูรู้แต่นี่มันคือสำเนียงเหรอโจโล
ว่าโจโลโจโลโจโลอะไรมึงเนี่ย
ก็กูคนที่นี่ มึงอย่ามาเถียงกู
มึงคนที่
พ่อกูเกิดที่นี่แม่กูเกิดที่นี่
นี่
วัดปากน้ำโจโล อย่ามาเถียงมึงน่ะมันโอ้ยบ้านนอก กูมาหาไอ้ลาดเพื่อนกู
เทพราชเพื่อนมึง
สมัยเรียนอยู่อนุบาลโจโหลด้วยกันเนี่ย ไอ้เทพราชเนี่ยชอบแอบดูกางเกงในครู
ทำไมไม่ห้าม
ห้ามอะไรกูดูผออยู่
จังมากเลย
จังโก้
จังไรเนี่ย
แม่งว่าโจโหล
เฮ้ยใจเย็นจัดการเลย
มึงเป็นใครฝากเนื้อฝากตัวกูไว้
มึงนี่เหรอองครักษ์
ถูกต้อง
ใครสั่งให้มึงมาที่นี่
เทพประธานไง
เทพประธาน
แม่ง
อ่ะเดี๋ยวจะแนะนำตัวให้รู้จัก
ฝากเนื้อฝากตัวกูไว้
มึงมาหาเทพราชใช่ไหม
เอ้ยอย่าพูดเยอะ
เห็นหน้าจำได้
เห็นตูดกูก็จำหน้าได้
ถ้าอย่างนั้นขอแนะนำตัว
มึงเป็นใคร
กูคือองค์จอมกษัตริย์เทพราช นี่พระแสง โจโหลพ่อโจโหลเหรอโจโหลเหรอ โจโหลเหรอโจโหลโจโหลที่ไหนที่นี่เขา โจโหลไม่ใช่โจโหลคนที่ไหนคนที่ไหนโจอะไรโจอะไรโจอะไรโจที่นี่โจอะไร
ไอ้
อะไรอะไรปางอะไรปางอะไร
บางลำพู
บางลำพูพ่อบางลำพู
เฮ้ย มึงสู้เขาสิ
ที่ไหนที่ไหนปางอะไร
ไอ้
ปางอะไร
บางมุนนา
ปางบุญปางค้าจังหวัดอะไรปางค้าจังหวัดอะไรชะอะไรชะอะไรชะชะ
ชาปดา
ชะโพ
ชาอะไร
ฉะเชิงเทรา
อ้าวรู้แล้วถามทำเหี้ย
เฮ้ยเขาเป็นเจ้า
กูด่ามึงเนี่ย
แอบอ้างเหรอมึงแอบอ้างเหรอ
เดี๋ยว คือถึงขั้นจะฆ่ากันตายเลยเหรอ ใจเย็นนะ
บวชเขาไว้อ่ะ
คือไม่ได้แอบอ้าง
มึงบอกว่าเทพประธานใช้มา
ฟัง ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันต้องมีหลักฐานในการใช้วานมา
มีสิ
นั่นคืออะไร
พระโจรเหรอ
เฮ้ย
ไอ้
ไม่ใช่
พระกระดาษ
พระกระดาษ กระดาษอะไรวะ
พระกระดาษ
เขาคือ จดหมายหรือสาร
พระกระดาษ
อยู่ที่ไหน
พี่ขอกระดาษหน่อย
นะ
กระดาษ
ไม่มีไม่ได้อยู่ที่ผม พระกระดาษนะไม่มี
กระดาษ นี่มึงช่วยอะไรกูได้มั้งไงตัว
เอาก็มึงไม่ได้ฝากกูไว้มันจะมาอยู่อะไรที่กูล่ะ
มึงไม่รักษาอะไรเลย
หนูถามเขาสิว่าถ้าไม่มีเป็นไรไหม
ถ้ากระดาษหายทำไงเนี่ย
เอ้า หลักฐานหายก็ถือเสียว่ามึงแอบอ้างมึงมาโกหกเจ้าใช่ไหม
ครับ
มึงต้องหัวขาดสิวะ
อ้าว
เร็วๆ
มันไม่มี
เดี๋ยวดิ
ก็
มึงจะมีหรือไม่มี
อยู่ที่มึงไม่ใช่เหรอ
ตายเลยเหรอ
หาย
ถ้าไม่มีกูตัดหัว
คนเดียวอะ
สามหัวเลย
เร็วๆ
กูให้เวลามึง10 วินาที
ยังไง หาย
หาย กระดาษหายตายเลยเนี่ย
เอาตายสิ
ตาย
หาไม่เจอ
มึงไม่รักษาของเรา
10 วิถ้ามึงไม่มีกูตัดหัวแน่มึงหัวแน่
มึงเก็บไว้ไหนอะ
เอาไง
กูนับ 1
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยว
หาให้ดีดิ
อย่าเร่ง
2 3
อย่าล้วงพี่
4
เจอไหมนะ
เดี๋ยวเจ้ามันล้วง
5
มันล้วง
มึงล้วงอะไร
กระดาษ 6
เป็นแข็งๆนะแผ่นๆอ่ะ
เดี๋ยวมันล่วง
7 8 เฮ้ย
เออโดย
มันล่วง
มึงอะไรมาตีจมูกกูอะ
กระดาษ
พระกระดาษ
พระกระดาษ
โอ้โห น้ำหมึกละลายมึงใส่ไหนมาเนี่ยนะ ถ้าเป็นลายมือของเทพประธานจำได้พวกมึงรอดแต่ถ้าไม่ใช่ กูจะตัดหัวมึง ฮะเป็นความจริงด้วย
เขาเขียนมาฝั่งนี้ นี่
ถึงว่าทำไมมันอ่าน
เจ้าจริง
เฮ้ย
เจ้าจริงไหมเนี่ย
กูเป็นเจ้า
อย่าเลือดร้อนดิ
เจ้าจริงเหรอ
คนที่ไหนคนที่ไหน
โจโล
จะทีม
บางคล้ายชายเชิงเซาอย่ามาอำกันนะ
อ้าว เราเชื่อแล้วนี่เป็นลายมือเทพประธานเราจำได้ ขอบใจมาก ที่ตามมาอารักขาข้าพเจ้า ตอนนี้ข้ามั่นใจแล้ว ว่าเทพประธานไม่ใช่คนผิด ไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่าพระหลานหลวงดวงพร
พระเจ้าค่ะ
เพราะมีอีกคนนึงคนร้ายที่จะลอบฆ่าเราเทพราช น้องต้องไม่ปลอดภัยแน่
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้เทพประธานอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ไปกับเขา
แล้วมึงเจอเขาที่ไหนเล่า
ก็เจอในป่านี่แหละฝ่าบาท
อยู่กลางป่า
อยู่ในป่า
ต้องมีคนลอบไปฆ่าเทพประธานแน่
เอาไงดี
ถ้าอย่างนั้น เราจะออกจากเสลภูมิ เพื่อตามไปช่วยเทพประธานและกลับมาครองราชย์ให้ได้
ขอเดชะพระองค์ท่าน และถ้าหากพระองค์ท่านออกจากเสลภูมิไป แล้วใครพระเจ้าค่ะจะคอยดูแลเสลภูมิให้กับพระองค์ท่าน
ใช่พระองค์ก็ใช่
ต้องมีผู้ก่อกบฏแน่
ถ้าแผ่นดินขาดประมุขปกครองหรือคน มาดูแลแทนสงครามก็เกิดขึ้นแน่ ชื่ออะไรกันบ้าง
กับผมชื่อสมชาย
ส่วนผมชื่อบัญชาครับ
บรรลัยไววอด
ชื่อเล่นอ่ะ
โจ
โจ้
อย่าถามบ่อยเดี๋ยวลืม
บัญชาและสมชาย เข้าไว้ใจเจ้า
พระเจ้าค่ะ
เก็บกระดาษนี้ไว้ นี่คือจดหมายสำคัญเป็นหลักฐานพวกเจ้าเป็นองครักษ์ เราจะมอบหน้าที่เจ้าสอง เป็นผู้รักษาการแทนข้าพเจ้าก่อน นี่คือพระแสงอาญาสิทธิ์เป็นตัวแทนเราเทพราชถือมันเอาไว้ เพียง7 ราตรีเท่านั้นเราจะรีบไปตามน้องกลับมาส่วนเจ้าไปกับเรา เราจะไปตามเทพประธานกลับมาครองราชย์ภูมินครให้ได้
รับได้เก้า
เรียก
เก็บไว้ให้ดีเลยนะ
อย่าคิดคดกับเราก็แล้วกัน เก็บเราไว้ให้ดี
พระเจ้าค่ะเก้าพระค่ะ
เทพราชจะขอลาเพื่อจะ ตามหา น้องชาย พระจะปรอง ตัวไป ด้วยหัวใจ ตั้งมั่น
เมื่อเป็นประสงค์ องค์กษัตริย์
ไอ
รู้แล้วไม่ต้องบอก เก้าก็ไม่ขัด ขุนคอง ขอน้องนอบตอบสนอง ไม่ขัดข้อง คัดค้าน
ขอเดชะ ฝ่าพระบาทองค์เทพพระราชฟ้าชายก้าวนี้จะขอรับใช้ จะไม่ยอมให้ใครโจทย์ขาน
จะออกตามหา น้องพี่มาเข้า พิธี แต่งงาน
เชิญพระองค์ทรงเสด็จ
ทรงเสด็จไปไหมคะ
ตามข้าพเจ้ามา
พุทธเจ้าค่ะ ไปก่อนพี่แล้วเจอกัน
ฝากด้วยนะบรรลัย
ไม่ต้องห่วง
ไปกับพระองค์ท่านนะบรรลัย
เป็นความสุข